สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับใน channel หลัก เอ้ยไม่ใช่ channel หลัก ในเอ่อ channel สำรองของผมนะครับรบกวนช่วยกดติดตามด้วยครับ แล้วก็รบกวนช่วยกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับบ๊ายบายครับ ไปชม intro ได้เลย
Wake up, wake up, dreaming, and lie here with me. Here we go, just lose control and let your body give in to the beat of your heart as my hand touches your skin. Is this love? Oh, just sexual.
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการซีคอร์สกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยคนเดิมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมานะครับบอกว่าถึงกิจกรรม หกพัน sub แล้วนะครับผมก็กิจกรรม หกพัน sub นี้ยังไม่แจก skin นะครับ คือกิจกรรม หกพัน sub ผมรับทำ intro ฟรี ห้า คนนะฮะเดี๋ยวจะสุ่มนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป description นะครับ เอ้ยใต้ description นะครับ ตรงคอมเมนต์นะฮะ อ่า กดเข้าไปแล้วก็คอมเมนต์ว่า เอ่อ คอมเมนต์ว่านี่นะฮะ เอ่อ แป๊บนึง ตรงไหนวะ เอ่อ ตรง ตรงนี้อ่ะ โอเค ถ้าคอมเมนต์นะครับ เขียนว่าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ เขียนสี่เหลี่ยมแล้วก็ เอ่อ เขียนว่ากิจกรรม กิจกรรม หกพัน หกพัน H U B มาแล้ว ให้เขียนแบบนี้นะครับผม ก็คำว่ามาแล้วไม่ต้องเว้นนะครับค่ะมันก็จะประมาณนี้แล้วก็กดนั่นไปเลยนะฮะ ให้แสดงสถานะครับผม แล้วก็ แล้วใครใครที่อยากเอ่อจะทำกิจกรรมนี้ด้วยกันก็ทำตามผมแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แชร์ไปไหนก็ได้ครับที่ ไลน์ เอ่ย Facebook เอ่ยอย่างเงี้ยฮะ แชร์ไปให้หมดเลยนะฮะ ให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกับพวกผมด้วยนะกันให้กับให้กับพวกเรานะครับ อืม ผมก็รับทำห้าคนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมดู เมมผมก็จะเต็มอ่ะ อ่ะ โอเคดูดิ ถ้าผมทำรับทำหมดอ่ะ แล้วดูดิ เชื่อปะคนมาเม้นเต็มดู เห็นไหม เจ็ดสิบสี่ เอ็ม พี เอง ดูกัดดูที่ เอ่อ กัด เอ่อ อะไรนะ เมมนะฮะ ดู ศูนย์จุดเก้าเก้า กิก ดูครับ โอเค ก็ประมาณนั้นครับผมก็ขอจบการรีเอ้ยไม่ใช่รีวิว ขอจบการ เอ่อ ประกาศกิจกรรมแค่นี้นะครับ ก็ใครอยากที่อยากได้ intro ก็คอมเมนต์แบบที่ผมทำให้นะคะ สี่เหลี่ยมกิจกรรม หกพัน sub มาแล้วนะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม อย่าอย่าลืม อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมผมกันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย
And I